สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วสำหรับคนรักตัวเลข อีกสองวันนะครับก็จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่
ค่ะ
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
งวดที่ใกล้สิ้นปีเข้าไปทุกขณะแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยงวดนี้ก็คงจะไม่ซ้ำรอยกับสองงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นเลขที่แตกต่างกันตรงตรงเลขท้ายใช่ไหมเออเลขหน้า
ใช่ เลขหน้าเลขหน้าสามตัว
เลขหน้าตัวเดียวกับเลขหกกระดกเป็นเลขเก้านิดเดียวนะครับ
ใช่ถือว่าช็อกมากเลย
อ่าแต่งวดต่อไปนี่ระวังนะฮะไอ้เลขหลังมันจะกระดกเป็นเลขเก้าขึ้นมาได้อีกยุ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่เคยมี ในหลายๆรายการนะครับ เข้าไปสอบถามความคิดเห็นประชาชนว่า เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหตุบังเอิญหรือไม่นะครับแต่เสียงส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยบอกว่าไม่ใช่น่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์
อืมค่ะ
<laughs> ก็ว่ากันไปนะครับอาช่วงนี้ไม่ทราบว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยได้ไปเดินตลาดกันบ้างไหม
เด
ไปิค่ะพี่พา
นค่ะเดินทุกวันค่ะ ยังยังยังไม่ได้เลขที่ถูกใจเลยค่ะพี่พันธุ์
ไปไปไปดูไปดูเลขอะไรที่ไหนบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะรอพี่พันธุ์ฟันธง ก่อนนะคะ
งั้นเหรออ้าวแล้วแล้วไปเจอนี่เลขเลขเป็นไงบ้างราคาถูกหรือราคาแพงลงสลากกินแบ่ง
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาจริงๆคือราคาเนี่ย
อืม
ยังถือว่าไม่ได้ดีขึ้นนะคะ
ไม่ได้ลดลงเลย
ครับ
เออ แล้วก็ไม่ได้ลดลง
อืม
อืม
เลยค่ะ ยังแพงขึ้น
อืม
ใช่
อืม
คือไปเจอไปเจอนี่ราคาเท่าไหร่ตรงนี้
แปดสิบหายากมาก
อืม
ร้อยใบหนึ่งก็ร้อยถ้าถ้าเป็นเลขดังเนาะร้อยยี่สิบนะคะใบ
อืม ใช่ค่ะ อ่าร้อย
อืม
เดียวแล้วก็ถ้าสองใบก็เป็นสองร้อยสี่สิบสองร้อยหก
ยี่สิบ ใช่
ครับครับ
สิบแล้วแต่
ใช่
อ่าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปในงานของ กราบนมัสการของหลวงพ่อพุทธหลวงพ่อพระพุทธโสธรวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับมันเป็นวันที่สิบสี่
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งในช่วงของเปิดวันแรกเนี่ยวันอาทิตย์ของวันแรกนี่ผมไปผมไปพอไปกราบหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยผมก็เดินออกมาแถวตลาดข้างหน้านั่นแหละครับเออไงไงมาแล้วก็ขอเสี่ยงดวงสักทีเพื่ออาจจะจะโชคดีว่างั้นนะครับก็ลองไปซื้อดูแต่ซื้อไม่ลงเลยครับ
อืม ค่ะ
โอ้โหรู้ไหมว่าหนึ่งใบเนี่ยเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
อ๋อ
สองใบเท่าไหร่ลองทายสิ
สองร้อยสี่สิบอะค่ะ
อ่าสองร้อยสี่สิบครับสองใบนี่สองร้อยสี่สิบคือเหมือนกันหมดเลยแต่ห่างออกมานิดหนึ่งคนเลยเลยใกล้อีกนิดนึงก็จะถูกลงนิดหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับแต่สำหรับห้าใบเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม
โหเท่าไหร่คะพี่พันธุ์
แปดร้อยถึงเก้าร้อยบาท
ค่ะ
โอ้สูงนะ
โอ้
อ่ะ
สูง
ใช่
แล้วต่อ
สูงมากเลย
แล้วก็เมื่อเช้าสองสามวันมาก็ไปเดินในตลาดหลายๆที่แต่ที่ขายสองร้อยก็ยังมีแต่ที่เขียนสองร้อยยี่สิบก็มีสองร้อยสี่สิบก็มีแต่นี้เขียนป้ายแล้วบอกบอกราคาไว้เลย
แต่เป็นเพราะว่าเลขดังมันเยอะหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่
อ่า
อืมมันก็เลยแบบอั้นกันเยอะหรือว่าแบบเฮ้ยเลขดังเยอะอืม
พวกนี้เลขดังเยอะ
เออก็เลยเลขดังเลขดังนี่เกิดจากใครทำใครปั่นไม่รู้นะ
แต่ แต่จริงๆเลขดังหรือไม่ดังมันไม่เกี่ยวกันเนาะว่าราคา
ใช่
ครับ
ลอตเตอรี่มันจะสูงหรือจะถูก
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วเรื่องเรื่องเรื่องนี้นี่ก็คงต้องถามทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับว่าแก้ไขปัญหาถูกจุดหรือไม่แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีคนมีหลายคนเขาถามว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ล้มเหลวผมว่าไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ล้มเหลวครับเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ได้เรื่องเลยครับนะฮะบอกกันตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม อืม มันมันยังไม่ถูกจุดหรือเปล่าคะหรือว่าหรือว่าเป็นแค่เฉพาะบางกลุ่ม
อ่า ก็ผิดเลยผิดไปเยอะเลย อ่า มีนะมีทั้งมีทางก่อนหน้านี้ทางอะไรนะผู้อำนวยการกองสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมบอกว่าออกไปสำรวจแล้วเราไม่เจอนะ
เนาะอืม ค่ะ อืม ค่ะไม่เจอ
ร้อยบาทนะร้อยยี่สิบบาทนะไปเจอแค่แปดสิบบาท
ค่ะ
ผมไม่เถียงท่านหรอกครับเพราะว่าที่กองสลากเขียนไว้ว่าแปดสิบบาทไม่ได้เขียนว่าร้อยบาท
ใช่
นะครับอ่าไหนๆก็มาถึงตัวนี้แล้วเดี๋ยวไปฟังเลขเด็ด
ค่ะ
ค่ะ
ของเราดีกว่าวันนี้น้องทั้งสองคนเนี่ยมีมาครบทุกสูตรเออทุกภาคเลยเหนือใต้อีสานจะมีเลขอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวน้องสองสูตรจะเป็นผู้รายงานเชิญครับ
ค่ะ ที่น้องสุนิสาไอ้ยสุกมลชนกก่อนดี
น้องสุกมลชนกค่ะพี่
ครับ
กว่าค่ะ
ค่ะ
อ่า
<laughs> มาเริ่มกันที่
มา อืม
ที่แรกเลย ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกตรงกับวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
นี้นะคะ เลขเด็ดเลขดังจะมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าตอนนี้กำลังได้รับความสนใจแล้วก็นักเสี่ยงโชคเนี่ยติดตาม
อืมค่ะ
ไปกว้านซื้อลอตเตอรี่หวังว่าเลขนี้จะช่วยทำให้ได้โชคนั่นเอง
อืม
นั่นคือเลขที่เกี่ยวกับการประชุมเอเปกค่ะที่กำลัง
อ๋อใช่
ครับ
เกิดขึ้นแล้วตอนนี้
ค่ะที่กำลังเกิดขึ้น
อ๋อสองสองสอง
นะคะ
ใช่ใช่
ศูนย์
อ่าใช่ต้องบอกว่าตัวเลขที่เกี่ยวกับการประชุม
สองสอง
เอเปก สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพพร้อมเปิดประตูต้อนรับตัวแทนผู้นำอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
ซึ่งนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะ ก็พากันมุ่งไปที่ตัวเลขเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้นั่นก็คือการประชุม เอเปก มีชื่อเรียกอย่างทางการว่าประชุมผู้นำเศรษฐกิจ เอเปก ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเลขสองเก้าสวยไหมคะ
สองเก้า ใช่สวยค่ะ
เก้า
อ่า สวยนะ และ เอเปก มีสมาชิกจำนวน ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจค่ะ
อ
อืม
ื
ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะคะ
ม
อืม
แล้วก็ เอเปก เนี่ยมีประชากรรวมกว่า สองพันเก้าร้อย ล้านคน
ค่ะ
ครับ
อ่า หรือประมาณ หนึ่งในสาม ของโลกนั่นเองนะคะแล้ว
อืม
ครับ
ก็ยังมีผลิตภัณฑ์มวลรวมกว่า ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ห้าสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านล้านบาท อ่า และตัวเลขเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้นักเสี่ยงโชคเนี่ยมุ่งไปว่า เอ๊ะ หรือว่าปีนี้เนี่ย หรืองวดนี้เนี่ยเขาอาจจะให้เลขนี้กับเราก็ได้นะคะ
ค่ะไม่
อ่า
แต่ก็อย่าลืมนะครับเลขสอง
แน่
ใช่
ศูนย์สองสอง
อืม
<laughs> ของเอเปกปีนี้ประเทศไทย
ใช่ค่ะเป็นพศด้วยนะ สองพันยี่สิบสอง
ใช่
อืม
นะคะ
อืม
ไปต่อกันที่เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์เลยค่ะเลขเด็ด
ค่ะโอ้ เจ้าแม่เลยนะ
ใช่งวดนี้นะคะ
อืม
เน้นฟันให้เลขเก้านะคะ
ว้าว
อ่า เลขเด็ดสองตัวเจ๊ให้ เก้าหนึ่ง เก้าสี่
ค่ะ
เก้าห้า แต่ถ้าเจ๊ฟันให้เม็ดเดียวเลยนะคะ เก้าเจ็ด และ ศูนย์เก้าเจ็ด นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันที่เจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ
อืม
เจ๊ก็ให้เด่นเก้าอีกแล้วนะคะ
เก้าอืม
เลขเด็ดสองตัวเจ๊ให้ หกหนึ่ง เจ็ จ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ส่วนสามตัวเจนุกให้ เก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ
อืม
เท่านั้นไม่พอเนี่ยเจนุกยังได้เผยยอดทำบุญที่วัดพระธาตุดอยแม่ยะม่อนจังหวัดเชียงรายด้วย
อ๋อค่ะ อืม
ซึ่งยอดทำบุญในครั้งนี้นะคะคือ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ห้าศูนย์ก็สวยนะ
อ่าใช่
เออหรือว่าศูนย์จะมาอีก
สูตรมาอีก
<laughs> แล้วก็อยากจะบอกว่าเลขเด็ดเจ๊นุกเนี่ยที่เด่นเก้าเนี่ยนะคะ ดันไปตรงกับเจ๊ฟองเบียร์ด้วยที่แบบเด่นเก้านั่นก็คือ
<laughs> อ๋อ
เก้าหนึ่ง นั่นเอง
ค่ะ
ที่เขาตรงกันนะคะคุณผู้ชม
อืม
แต่หลายงวด เอ่อ หลาย หลาย หลายๆเจ้าที่ เอ่อ เห็นตามโซเชียล บอกว่าเก้ามาแรงนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะใช่ใช่
อ่า
อืม
ไปต่อกันที่แม่น้ำหนึ่งพิรดา
อืม
งวดนี้ปล่อยมาแล้วแบบเต็มเหนียวเลยนะคะแต่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะเน้นไปที่เลขสามค่ะคุณผู้ชม
อืม อืมค่ะ
สองตัวนะคะ แม่น้ำหนึ่งให้ สามเจ็ด สามสอง สามห้า เจ็ดห้า
ค่ะ
ถ้าสามตัวเจ๊ อ่ะ ขออภัยนะคะ แม่น้ำหนึ่งเนี่ยฟันให้ สามเจ็ดห้า ค่ะ
อืม
อืม
น่ะสวยไหมคะ
สวยนะคะสามเจ็ดก็สวยนะพี่ว่าอืม
ค่ะ ไปต่อกันที่สำนักดังๆบ้างค่ะพี่สุขา
อ่าได้ค่ะ
ครับ
อ่า
ต่อไปนะคะเราก็ไปตามต่างจังหวัดกันบ้างแล้วก็ไปดูแบบ
ค่ะ อ่าใช่นั่งรถไปต่างจังหวัดกัน
ของที่แบบแปลกๆฮือฮาฮือฮานะคะซึ่งที่เดียวกันเลยค่ะที่วัดหนองกลับค่ะหมู่สามตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายนะคะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าจังหวัดระยองค่ะ
อืม
ก็มี กบค่ะเป็น
กบ
กบสี
กบสี
อีกแล้ว
ทอง
ทอง
อ่า
ใช่เป็นกบสีทองนะคะ
ค่ะ
อืมชาวบ้านก็ฮือฮากันใหญ่เลยค่ะเนี่ยบอกว่าเป็นแสนรู้มากเลยนะคะ
อุ๊ย ค่ะ อ่าลูบแล้วได้
อืม
อืมใช
โชค กบ่สีทองแสนรู้
อ่าหลังเนี่ยมีชาวบ้านไปทำบุญที่วัดแห่งนี้นะคะก็ก็พบกับนี่แหละค่ะกบสีทองซึ่งก็บอกตัวอ้วนอวบอ้วนมากเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
ลอยคอในคลองหลังวัดนี่แหละค่ะแล้วก็ถ้าชาวบ้านเนี่ยค่ะเรียกอ่ะเนี่ยค่ะเรียกอย่างนี้เลยนะคะก็จะมานะคะมาหาใช่
อืม อืม ค่ะ อ่า มาหาเชื่องซะด้วยเออ
เออเอาสิ
แต่แต่แต่ที่รู้รู้รู้ว่าจะมาเฉพาะแต่ที่ที่เข้าใกล้มากที่สุดจะเป็นผู้หญิงนะผู้ชายไม่ค่อยเข้ามาด้วย
อ๋
อ๋อ
นะ
อว่าเป็นกบตัวผู้ไอ้ยกบ
อืม
อ่ะ
ตัวผู้หรือเปล่า
<laughs> นะครับ
ค่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยค่ะอ่าบรรดาคนรักตัวเลขเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จุดธูปนี่ไงค่ะ
อ่า
อ่าเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเลขอะไรหนึ่งไอ้สามหนึ่งหกค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกอ่าหรือว่า
ครับ
โอ้ย
งวดนี้กบจะให้โชคค่ะ
หนึ่งหกหกหนึ่ง แรงมากนะคะงวดนี้
<laughs> อ่า
อ่า
ใช่ค่ะอ่าค่ะแล้วก็ต่อไปเลยนะคะเราก็จะไปกันที่วัดละหะวัดละหารไร่ตำบลหนองบัว
โอ้ ค่ะ
อืม
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ่าอย่างนี้ก็ชาวบ้านก็ฮือฮามากค่ะ ว่าพบพบเศียรพญานาคเนี่ยค่ะเป็นรูปปั้นเป็นรูปปั้นค่ะ
เหมือนมาก
อืม
น้องสู่อ่าคือโผล่โผล่ออกมาจากน้ำซึ่งแบบว่าบริเวณท่าท่าน้ำริมแม่น้ำระยองเนี่ยค่ะ
อ๋อ คล้ายมาก อืม ค่ะ
อ่าหลังจากที่ภายในวัดเนี่ยทำความสะอาดบันไดท่าน้ำเนี่ยค่ะก็แบบ
โอ้
โผล่มาจากไหนอืม
อืม
อืม
เออชาวบ้านก็แบบ
หรือว่าอาจจะ
อุ้ยโผล่
แล้วจะมีกบอยู่ด้วยนะฮะมีกบสี
สันนิษฐานได้ว่า ค่ะ
ใช่เป็นกบสีทองอยู่
ทองอยู่ด้วยมี
เออ
ด้วยข้างๆค่ะ
กบสีทองอยู่ด้วยด้วย
อ๋อเป็นที่เดียวกัน
อืม
อืม
อ๋ออยู่
ไม่ไม่ไม่คนละที่
คนละที่ฮะ
อ๋อคนละ
ค่ะเป็นคนละที่
คนละที่
ที่
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยมีกบเห็นไหมคะนี่อ๋อใช่
แค่จังหวัด อา ๆค่ะอ๋อ ๆ มีกบด้วยโอ้โฮ ตัวใหญ่ด้วยอะ
อุ๊ยชาวบ้านก็แบบว่าอุ้ยฮือฮากันมากค่ะต่างก็แบบ
ค่ะ
ขอหวยกัน
พากันมาจุดธูปขอโชคขอลาภแล้วก็บอกว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสิริมงคล
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืมซึ่งเนี่ยโผล่พ้นพ้นดินมาเนี่ยค่ะประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรซึ่งตัวเลขนี้ล่ะค่ะคุณน้องสุ
ค่ะ ค่ะ สามสิบห้า
ใช่
อืม
ชาวบ้านก็บอกว่าเลขนี้แหละเป็นเลขมงคลแล้วอ่าสามห้าอืมแน่นอน
สามห้าห้าสาม ไม่ต้องจุดแล้ว ไม่ต้องจุดแล้ว
ไม่ต้องจุดคือธูปนี่ไม่ได้จุดเป็นตัวเลขเลยค่ะก็บอกเอากันชัดๆเอากันตรงๆนี่แหละค่ะ
เออ <chuckles> อา ค่ะ
อืม
สามสิบห้า
อืม
ครับ
อืมอ่ะ
อืม
ทีนี้เราก็ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ต่อไป
ลงใต้
อืม
อืม
ค่ะ
ไปร่วมพิธีเคลื่อนย้ายศิวลึง
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็เป็นรูปรูปเคารพแท่นพระศิระศิวะนะคะหรือพระอิศวรนะคะขนาดสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะกว้างสามสิบเซนติเมตรน้ำหนักรวมแล้วก็ประมาณสามร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมค่ะซึ่งมีอายุกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ปีนะคะอืมเขาบอกว่าแท่นศิวลึงเนี่ยค่ะตามเมื่อก่อนอ่ะจะเคลื่อนย้ายไปต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
อ่าเคลื่อนย้ายไปต่างประเทศแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคนที่จะเคลื่อนย้ายไปเนี่ยก็มีอันเป็นไป
อ๋อ
อืม
อืมเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดแบบเหมือนอาถรรพ์เออเป็นอาถรรพ์ใช่ค่ะอืม
แรงแรงนะอาถรรพ์นะเออ ค่ะ
ทีนี้ก็แบบแบบประมาณว่าอ่าได้เคลื่อนย้ายไปที่อ่าถวายพระครูโสพลประชานุกุลค่ะเจ้าอาวาสวัดนารายณ์กิจการามตำบล
ค่ะ อา
แหลอำเภอปะกงกะกง
อา
จังหวัดพังงาเนี่ยค่ะเพื่อเก็บรักษาไว้
ค่ะ อา
อ่าแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีพิธีนะคะที่บอกเคลื่อนย้ายศิวลึงแล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้ผู้ที่มาร่วมพิธี
อืม ค่ะ
อ่าโดยโดยบรรดาคนรักคนรักตัวเลขเนี่ยค่ะเออบรรดาคนรักตัวเลขเนี่ยบอกว่าเนี่ยจุดประทัดเมื่อกี้เห็นไหมคะอ่าจุดประทัดสามสาม
ครับ
สามชุด
สามชุด
คือ สามชุดได้เลขเดียวกัน
โอ้ ใช่มันเป็นไปได้ยังไง
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้
คือแบบว่า ใช่ค่ะซึ่งเลขที่ออกมาเนี่ยค่ะคือเป็นเลขเจ็ดสี่
เออ ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่
อุ๊ยอืม
อุ้ยพี่พันธุ์ว่าไงคะ
อา
อันนี้
สามชุดตรงกันอย่างนี้
อันนี้รู้สึกว่าเขาจะจุดพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นไปได้
อา
เออ
ยากมากมากเลยนะคะที่
ค่ะ
ครับ
จะแบบว่าสามชุดตรงกันขนาดนี้
ค่ะ
อืม
อืม
เออ
อ้าว
เนาะ
บังเอิญน่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้า
บังเอิญมากอ่ะ
สวยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะต่อไปเราไปไปเจอกันไปกันที่วัดไอ้แปรไข่ดีกว่า
อืม อา ไปไอ้ไข่
อ่าไปไข่บ้างอ่ะ
อา ไปไอ้ไข่บ้าง เออ
วัดสี่หมื่น
ค่ะ
อ่ะที่จังหวัดราชบุรีอ่ะเขาบอกว่าแม่ค้าคนนี้ค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ อา
อืมซึ่งมาขอพรกับไอ้ไข่
อืม
แล้วก็บอกว่าขอให้ได้ยอดทะลุเป้าเนี่ยเดือนละแสนอืมซึ่งเขามาขอพรประมาณสามปีแล้วนะคะซึ่งได้มาตลอดคิดดูอืมแล้วเขาก็
อืม ค่ะ อา อืม โอ้โฮ รอบนี้อืม
จัดเต็มเลยค่ะ
ค่ะ
เอาทั้งประทัดเอาทั้งของถวายมาแก้บนอ่าใช่
ค่ะ เออน้ำอัดลมขนมนะ ของเล่นด้วย
อืมของที่ไข่ชอบทั้งนั้นเลยอืมอ่าแล้วทีนี้ก็
อ้อใช่
บรรดาคอหวยเนี่ยค่ะเขาบอกว่าขอขอขอหางประทัดสักหน่อยได้ไหมอ่าพี่เขาก็เลยจัดให้เลยค่ะสองชุดเลยอ่ะก็จะเป็น
อ่า โชว์เลย ห้าสามสอง
ห้าสามสองแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือเป็นสองแปดหกแล้วก็สามเก้าค่ะ
อืม อืม
อืม
อืมนี่แหละค่ะ
นะ
ก็
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า รู้ว่าเจ็ดเก้าจะมาอีก
ไม่แน่นะเจ็ดก็สวยเลยพี่พันธุ์ว่าเจ็ดสวย
<laughs> ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ก็สวยทุกตัวแล้วตอนเนี้ยฮะ
ขอโทษไอ้ไข่ด้วยนะคะ เออ
<laughs>
ค่ะ
อืมเลขเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
งวดนี้ถือว่าเลขเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเราอ่ะ
ครับเลขเยอะ
ค่ะ
จะมาจับคู่ว่าเลขที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย
คืออย่างนี้ อ่า
มันจะมีเลขไหนสวยบ้างอ่า
อ่า เลขไหนสวยบ้าง
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะยึดตามหลักเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชม
อืมใช่
อ่า
แล้วก็อืม
เราจะนำเลขทั้งหมดที่เรากล่าวมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ
และเราจะมีเลขกำลังวันมาให้คุณผู้ชมเนี่ยเน้นๆกันว่าเดี๋ยวสุจะเน้นให้ว่ามีเลขอะไรบ้างที่
อ่ะ
อ่า
ตรงกับเลขกำลังวันเพราะว่าแน่นอนว่าจากสถิติเก่าๆแล้วเนี่ยเลขกำลังวันมักจะเข้าตลอดนะคะ
คือ อืม
อ่ะ มาดูจากสถิติกันบ้างนะคะคุณผู้ชม จากเมื่อสักครู่เนี่ยที่สุไล่เลียงไปแล้วนะคะ ว่ามีเลขเด็ดของใครบ้างนะ เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊นุก แม่น้ำหนึ่ง เลขเอเปกนะคะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตามเลขกำลังวันกันนะคะอ่ะมาดูที่เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊ฟองเบียร์ให้อะไรบ้าง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด อ่ะอย่างเมื่อสักครู่ที่รายงานไปแล้วนะคะ มาดูเจ๊นุก เจ๊นุกก็จะมี หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ เรามาดูว่าอันไหนบ้างที่เขาชนกัน เขาเรียกว่าเด่นชนนะ เลขแบบนี้เขาเรียกว่าเด่นชนนั่นเองนะคะ เอามาดูอย่างที่บอกไปแล้วว่าเจ๊นุกนะคะ ตรงกับเจ๊ฟองเบียร์ เลขอะไรบ้างที่เขาตรงกัน เอามาดูมี เก้าหนึ่ง เห็นไหมคะ เก้าหนึ่ง นะคะ เรามาดูต่อค่ะ ที่เขาบอกว่าเจ๊นุกและเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยเขาให้ตรงกันเนาะ มีเก้า ถูกไหมคะ มีเก้า งวดนี้ถ้าใครเด่นอะไรก็จับชนเอานะคะ สมมุติว่าใครได้เจ็ด อ่า อาจจะเอาจับคู่กับเจ๊ฟองเบียร์เจ๊นุกก็จะได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในสูตรของสูตรเนี่ยนะคะ สูตรจะชอบมากเลยก็คือการดูเลขล็อกกำลังวันนั่นเอง อ่า เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะ นี่เป็นหนังสือนะคะ เราไม่มีจำหน่ายนะคะ <laughs> อันนี้เป็นหนังสือ อันนี้เป็นสูตรของสูตรเองนะ เออ สูตรจะชอบดูเปรียบเทียบอันนี้ง่ายๆเลย
อืม
เพราะว่ามันก็เข้าบ่อยอยู่เหมือนกัน อ่ะ มาดูวันสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ออกตรงกับวันพุธ ออกตรงกับวันพุธ เราก็มาดูวันพุธนะคะ วันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะคะ เอามาดูตะกี้นี้ เก้าหนึ่ง ที่ชนกันนะ เจนุกเจฟองเบียง เรามาดูที่ เรามาดูที่ เอ่อ วันพุธกำลังวันมี เก้าหนึ่ง ไหมคุณผู้ชม มี หนึ่งเก้า นะคะ เห็นไหมเอ่ย มี หนึ่งเก้า นะ เออ ชนนะ ชนเลขกำลังวันเลยนะคะ เลขเจนุกกับเจ๊ฟองเบียร์ หรือว่าอาจจะมาก็ได้นะ เออ อ่า เรามาดูว่าตรงกันเลย มาดูเลขอื่นบ้าง ว่าเลขของเจ๊คนไหนที่ตรงกับเลขกำลังวัน เก้าหนึ่ง มีในเลขกำลังวันไหมมีนะคะเก้าสี่มีไหมไม่มีนะคะ เก้าห้ามีไหม ในเลขกำลังวันพุธไม่มีนะคะ มาดูต่อที่หกหนึ่งค่ะ หกหนึ่งมีไหมถ้าไม่มีตัดทิ้งได้แต่เลขนี้ก็ดังนะคะหกหนึ่ง มาดูที่เจ็ดหนึ่งมีไหมนี่มีหนึ่งเจ็ด มีหนึ่งเจ็ดนะคะ ตรงกับเลขกำลังวันเลยเจ็ดหนึ่งของเลขเจนุกนะคะเจนุกเข้าบ่อยด้วย มาดูต่อไปเก้าศูนย์ เก้าศูนย์มีไหม เก้าศูนย์มีนะคะ นี่ศูนย์เก้า ตรงเลย ต่อไปไปดูที่เก้าหนึ่งอ่านี่เก้าหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่วงไว้ให้แล้วเนี่ยตรงเลยนะ มาดูที่ต่อไปแปดหนึ่งของเจนุก มีไหมเลขกับวันพุธมีนะคะหนึ่งแปด หนึ่งแปดมีนะคะเลขเจนุก เก้าเจ็ดหนึ่งเจให้เก้าเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายหนึ่งเจ็ดมีนะคะแต่ถ้าถามว่าสู่ชอบอะไรงวดนี้นะคะสู่ชอบตัวนี้มากเลย นะเพราะว่า คิดว่างวดนี้น่าจะเด่นเจ็ดอะนะคะแล้วเลขวันพุธน่าจะเด่นเจ็ดนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นของสุนะ อืมสุชอบตัวนี้มากเลย ก็ลองดูนะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆ เล่นจากเลขกำลังวันนะคุณผู้ชม อืมอ่ะอันนี้ของสุนะหนึ่งเจ็ดค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะเมื่อกี้จากที่สุอ่านตัวเลขจากหลายๆจังหวัดนะคะที่ เห็นกันนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างก็จะมีสามหนึ่งหก สามห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ ห้าสามสอง สามเก้าเจ็ดเก้า สองแปดหกซึ่งอันเนี้ยเป็นเลขที่อ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้อ่าค่ะซึ่ง มันก็มีเลขเลขที่แบบ ซ้ำกันแล้วก็คิดว่าเป็นเลขที่สวยนะสำหรับสู่นะคะสู่ชอบ สู่ชอบเลขสาม อืมงวดนี้สู่ชอบเลขสาม เลขสามค่ะ อ่ะให้สามไว้ก่อน แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่ชอบนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเลขที่มาแรงก็จะเป็นเลขเก้า อ่ะ เห็นไหมคะ เลขเก้า สู่ก็จะใส่ไปเลยค่ะ สามเก้า อืม คือสองตัวให้ไปเลยค่ะสามเก้าเก้าสามอ่ะ แล้วทีนี้มาดูสามตัวนะคะสามตัว สู่ก็จะยึดเลขสามไว้เหมือนเดิม แล้วก็มีเลขที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลขเจ็ดค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะสู่ก็จะใส่ เจ็ด แล้วก็ดึง มีชอบอีกตัวหนึ่งก็คือเลขห้าค่ะนี่ สู่จะให้สามเจ็ดห้า นี่ค่ะ สามตัวของสู่จะเป็นสามเจ็ดห้าแล้วก็สองตัวเนี่ยสู่จะให้เป็นสามเก้าอืมเผื่อคนที่ชอบนะคะชอบเหมือนกันอ่าก็ลองไปจับแล้วก็สลับกันดูอ่าบางคนอาจจะเป็นชอบสามเจ็ดหรือว่าเอาเจ็ดสามเนี่ยค่ะเลขประมาณนี้ที่ที่สู่เห็นว่ามันแบบ โอเค แล้วก็คิดว่ามันน่าจะมาเนาะงวดนี้ค่ะประมาณนี้นะคะของสู่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องสู่เมื่อกี้ตัวเลขที่ให้ไป
ค่ะ อา ใช่ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแค่แนวทางนะคะ
อืม ค่ะ ใช่อ่า
เออ เป็นแค่แนวทาง คือสูตรเนี้ยไม่ได้มี ท ตายตัวว่า เฮ้ย จะต้องเข้าทุกงวดหรืออะไร
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยเป็นเลขที่เราชอบกัน
อืม ใช่อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้เดี๋ยวเราจะให้พี่พันธ์สรุปตัวเลขที่เป็น
อา ค่ะ ใช่
ฟันธงให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังและก็รับชมกันว่าจะมีตัวไหนบ้างอาจจะเข้าเหมือนงวดที่แล้วก็ได้นะงวดที่แล้วก็มีเข้านะคะ
ค่ะ ค่ะ อาใช่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะอะค่ะเดี๋ยว
อ่า
ไปดูกันเลยค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่พันธ์
อ่า
อืม
ก็งวดนี้นี่ก็ คิดว่าคงจะ แตกต่างจากสองงวดที่ผ่านมานะครับ แต่สำหรับงวดนี้เนี่ยผมก็ยังคงให้เหมือนเดิมแต่งวดที่แล้วนี่ให้ไปก็รู้สึกจะเข้าด้วยนะครับก็ลองไปย้อนย้อนดูลองลองไปหา ไปหาดูนะครับสำหรับงวดนี้เนี่ย ผมให้เลขนะครับเลขงวดนี้ที่น่าจะมีนะครับที่น่าจะมีในงวดนี้เนี่ย ผมให้เด่นชัดๆเลยก็มีเลขแปด นะครับแล้วก็เลขเก้า เลขห้า เลขเจ็ดนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นการใบ้หวยนะครับเป็นการสรุปตัวเลขมานะครับเลขที่ผมจับคู่ให้ในงวดนี้นะครับคือมีแปด เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้านะก็ลองไปสลับกันเอาดูชอบเลขไหนก็ ไปเอาเลขนั้นแต่ถ้าถามโดยส่วนตัวผมผมชอบเลขไหนและผมจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่าเลขอะไรผมซื้อเลขสองเลขนี้ครับ
ค่ะ
เลขแรกคือเลข แปด เจ็ด กับเจ็ด ห้า นะครับนี่นี่เลขที่ผมชอบที่ผมฟันธง ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเงินใช้จากการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับงวดนี้เราทั้งสามคน
ค่ะ
ลาไปก่อนครับ
ค่ะ
อ่าพบกันงวดหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ